Auto Jam Holiday
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu X Series มันมิตรใหม่ AutoJam Thailand dot com Public Bendix
กลับเข้ามาสู่ช่วงเบรกที่สามนะเบรกสุดท้ายของรายการ
ครับผม
Auto Jam Holiday ในวันหยุดพิเศษแบบนี้ คุณตูน
ครับผม
อย่างที่บอกเบรกนี้คุณตูนมีเรื่องราวเรียกว่าความน่าสนใจของงานสำหรับคนที่รักปอร์เช่
กับงาน Das Treffen นะฮะ
อ่านี่นะฮะ
เออเป็นไง นี่คือการที่จัดการเกิดขึ้นนะฮะกับเขาเรียกว่ารวมพลคนรักปอร์เช่
ครับ
นี่ถ้าเป็นสบายๆนะ
โอ้งานนี้เขาบอกว่าเป็นงานที่เรียกว่าเป็นสีสันนะ
ครับ
ของคนรักปอร์เช่แล้วก็บอกว่าเป็นงานใหญ่
ที่สุด
ที่สุด
ในภูมิภาคของ Southeast Asia ครับ ซึ่งงานนี้ต้องบอกว่ารถที่เข้าร่วมงานเนี่ยมากกว่า
ครับ
สี่ร้อย กว่าคันครับพี่ต้นฮะ
อืม
ซึ่งก็เรียกว่ามีเจ้าปอร์เช่เนี่ยหลากหลายรุ่นเลยฮะ ที่สำคัญนะฮะ นอกจากรุ่นที่จะจำหน่ายอยู่ปัจจุบันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น
ครับ
nine one one เองก็ตาม หรือเจ้า Cayenne เองต่างๆอย่างนั้น ที่สำคัญนะมีรถ iconic
อืม
มากมายฮะมาโชว์ตัวในงานนี้ฮะ ที่สำคัญน่าสนใจหลากหลายโมเดลเลยฮะ
แล้วก็บอกว่าในงานนี้เนี่ยนอกจากรถที่เป็นรถที่รุ่นพิเศษของ Porsche แล้วก็ยังมีรุ่นที่ตกแต่งพิเศษด้วย
ครับผม ใช่ฮะไม่ว่าจะเป็นหลากหลายสำนักฮะก็มาร่วมร่วมแจมในงานนี้ฮะที่สำคัญนะมีชาวต่างชาตินะพี่ต้น
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเขาเรียกว่าขับมาจากเป็นคาราวานเลยคาราวานปอร์เช่ฮะมาจากมาเลเซียเอง
อ่า
จากประเทศเพื่อนบ้านเองอย่างลาวมาก็เองนะฮะรวมถึงสิงคโปร์เอง
ครับ อืม
ก็ขับจากสิงคโปร์ฮะเพื่อมาร่วมในงานนี้เลยฮะที่เรียกว่าเรียกเสียงฮือฮารวมถึงเขาเรียกว่าความได้ใจ
นะฮะและนี่อย่างที่เห็นในภาพนะฮะ เก้าหนึ่งแปด
อืม
Spider อันนี้เป็นตัวตกแต่งพิเศษ
ครับ
นะครับแล้วก็นำมาโชว์ในงานด้วย
ครับผม
นะครับแล้วก็นะฮะตามภาพก็จะมีในเรื่องของเขาตกแต่งตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะ
ใช่
เป็นมุมถ่ายรูปต่างๆสำหรับแฟนๆ Porsche ที่สนใจ
อืม
นะครับและนั่นก็คือเรื่องราวของงาน Das Treffen เขาบอกว่าเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะคุณตูน
ครับ ครั้งที่เจ็ดแล้วฮะ
ถูกต้องส่วนอีกงานคุณผู้ชมคุณตูนนะสำหรับคนรัก Porsche แล้วก็เพิ่งจัดไปแล้วก็ถือว่าเป็นวาระสำคัญสำหรับ Porsche
ครับ
ในประเทศไทยนะฮะก็คืองานครบรอบ สามสิบ ปี Porsche ในประเทศไทย
ซึ่งเขาเรียกว่างาน สามสิบ ปีปอร์เช่ไทยแลนด์แล้วกันนะฮะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าปอร์เช่ที่ผูกพันกับคนไทยมามากกว่า สามสิบ ปีฮะและที่สำคัญนะหลากหลายคนก็เรียกว่ามีความผูกพัน
ใช่ อืม
คุณพ่อใช้ขับไปส่งโรงเรียนจนโตมาปัจจุบันมีสตุ้งสตางค์ซื้อก็ไปซื้อปอร์เช่มาทำให้เรื่องราวความผูกพันปอร์เช่นะฮะไม่ใช่เป็นแค่รถและแต่เป็น
อืม อืม
story ในเรื่องราวชีวิตของคุณนะ
ถูกต้องเพราะมันเป็นรถที่เรียกว่าเป็นมรดกนะ
ครับ
จากรุ่นสู่รุ่น
อืม
นะครับและที่น่าสนใจก็คือในงานนี้นะฮะเขามีธีมคล้ายๆกับงาน Das Treffen ครั้งที่เจ็ดก็คือในเรื่องของสีสัน
ครับ ครับ
Dream in Color
ครับ
นะครับก็คือสีสันของความเป็น Porsche
อืม
นะครับสามสิบ ปีในบ้านเราแล้วก็ เจ็ดสิบห้า ปีนะคุณตูน
อ่า
ในตลาดโลกสำหรับการทำตลาด
ของแบรนด์นี้
Porsche นะครับแล้วก็มีรถที่น่าสนใจมากมายนะโดยเฉพาะในตัวของรุ่นนี้แหละครับ
คันไฮไลท์
คันไฮไลท์ก็คือในตัวของ Porsche ในเวอร์ชั่นครบรอบ สามสิบ ปี รถรุ่นพิเศษก็คือตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ของ Porsche นะฮะที่เรียกว่าในหนึ่งคันเนี่ยมีเจ็ดสีคุณตูน
โอ้โห Dream in Color จริง
รถรุ่นนี้มีความพิเศษอย่างไรนะเขามี story ที่น่าสนใจเราไปรับชมกันครับ
ครับผม
We just arrived yesterday morning and just to come here to see this special car, this special project.
It is something that we have dreamed of. This morning, what I want to do is put my hand on the car, touch it, and make sure that it is real.
It is Porsche's thirtieth anniversary in Thailand. We were official importer since nineteen ninety-three. We're gonna have to make a Thai market edition that is very unique. Thailand has designated seven colors for each day of a week.
Everyone in Thailand always knows which day they were born and which color is their lucky color. Why don't we make it the seven colors of the week? Because this is part of the Thai culture. So we're creating this market edition in seven different unique colors.
Customers will be very, very proud that you will never be able to buy another car like this.
If I'm allowed, you know, I want to drive the car around Thailand to announce that, uh, Porsche has done something very special for Porsche fan in Thailand.
รถรุ่นพิเศษของ
ครับ
Porsche นะฮะที่ต้องบอกว่าในหนึ่งคันแหมมีเจ็ดสี
อืม
แล้วก็เป็นเวอร์ชันพิเศษ สามสิบ ปีนะที่เรียกว่าหลังจากเสร็จงาน Porsche ในบ้านเราแล้วรถคันนี้ก็จะไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของ
ครับ
Porsche ที่เยอรมันด้วย
โอ้โห เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจแทนชาวปอร์เช่ในประเทศไทยจริงๆฮะ
ถูกต้องฮะและภายในงาน สามสิบ ปีในครั้งนี้นะคุณตูนต้องบอกว่ารถที่น่าสนใจเนี่ยมีมากมายหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวของเอ่อ
ครับ
เก้าหกสี่ Turbo ซึ่งถือว่าเป็นรถคันแรกของ Porsche นะฮะที่ทำตลาดแล้วก็เป็นรถที่คุณเฟอร์ดินานด์ Porsche ได้ออกแบบแล้วก็สร้างสรรค์ขึ้นมา
อา ใช่
แล้วก็ทำให้ Porsche มีชื่อเสียงอยู่ถึงปัจจุบันด้วยก็เรียกว่าเป็นงานที่รวบรวมความน่าสนใจของ
ครับ
Porsche
ครับ
นะครับรวบรวมเรื่องราว story อย่างที่คุณคุณตูนเรียนไว้นะว่าความน่าสนใจของรถที่เป็นมรดกจากรุ่นสู่รุ่นนะครับในงานนี้ก็รวบรวมไว้แล้วก็มีความน่าสนใจจริงๆครับ
ครับ ครับ ครับ
และทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวของ Porsche นะที่นำมาฝากกันในรายการวันนี้ครับ
และที่สำคัญนะท่านผู้ชมฮะ รายการ Auto Jam Holiday ฮะ ในวันหยุดแบบนี้ฮะเขาเรียกว่าวันสงกรานต์ไทยฮะ
ครับ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะฮะที่รับชมนะ ออกไปเล่นน้ำสงกรานต์อย่างมีสตินะฮะ เมาไม่ขับและที่สำคัญนะระมัดระวังตัวกันด้วยนะฮะ
ต้องมีสติก็จะมีความสุข
นั่น ถูกต้องฮะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ผมครับณัฐวุฒิ ดำรงสุขครับ หรือตูนครับ แล้วก็พี่ต้นนะฮะ
การเย็นสบายครับ
ครับผมวันนี้
ต้องลาไปก่อนนะ
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ด้วยครับ